สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคำอธิษฐานเผื่อสำหรับผู้ที่จะนำบทเรียน <laughs> ที่อาทิตย์อธิษฐานไปก็ เย็นนี้ผมได้มีโอกาสที่จะนำพระคำของพระเจ้านะครับใน บทเรียนจากชีวิตของนางซารายนะครับ <coughs> ซึ่ง เนื้อหาที่ เกี่ยวกับชีวิตของซารายนั้นมี ไม่มากพี่น้องครับ ในหนังสือเยเนซิสบทที่11เป็นต้นไปนะครับ ถึงน่าจะเป็นบทที่23โดยประมาณนะครับที่เนื้อหาในนั้นก็บอกถึง เรื่องราวชีวิตของท่าน ในขณะที่ อับราฮัมที่พระเจ้าทรงเรียกนั้น ออกจาก แผ่นดินออกจาก ญาติมิตรนะครับ และซารายเป็นภรรยาของอับราฮัมซึ่งพระคัมภีร์จารึกไว้ว่า ซารายนั้นเป็นหมัน ไม่มีบุตรแน่นอนนะครับ แต่คำสัญญาของพระเจ้ามีกับอับราฮัมว่า พงศ์พันธุ์ของท่าน จะมากมาย เกินความเข้าใจพี่น้องครับที่ บทเรียนที่ในเย็นวันนี้ผมมี 2-3 ประเด็นที่จะ ให้พี่น้องได้ศึกษาร่วมกันเพราะว่า ความเชื่อ ที่มี ในพระเยซูคริสต์หรือในพระเจ้าที่บรรพบุรุษของเราได้เชื่อนั้น พี่น้องครับแม้ว่าพระคัมภีร์จารึกว่านางซารายเป็นหมัน แต่ พระเจ้าก็ สัญญากับอับราฮัมอีกครั้งหนึ่งว่าพงศ์พันธุ์ของท่านจะมากมายดุจเม็ดทรายในทะเลดุจดวงดาวบนท้องฟ้า ที่มนุษย์ไม่อาจจะบรรยายได้เกินความเข้าใจของเราเองด้วยซ้ำ ที่ หรือแม้แต่อับราฮัมที่ ท่านก็สัตย์ซื่อกับพระเจ้าและความสัตย์ซื่อของท่าน พระเจ้านับเป็นความชอบธรรม รวมถึงซารายด้วยที่เชื่อในพระเจ้า เมื่อ พระเจ้าเรียกอับราฮัมออกจากบ้านนั้น เชื่อว่าซารายก็คงจะมีคำถาม แต่บุคลิกของท่านคือ เป็นคนที่เชื่อฟังสามีนะครับ ไม่บ่นเลย มีเหตุเดียวที่เขาบ่นในพระคำของพระเจ้าที่จารึกเอาไว้นะครับ ผมอยากให้พี่น้องศึกษาคือประเด็นที่หนึ่งคือว่า ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าหาไม่ได้เลย ในเฮบรายบทที่11ข้อ6พี่น้องครับจะเปิดไปดู เฮบรายบทที่11ข้อ6บอกว่า ถ้าแม้ไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าหาไม่ได้เพราะว่าผู้ที่มาหาพระเจ้าต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ และต้องเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่ทุกคนที่ปลงใจแสวงหาพระองค์ นี่คือสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องรู้ว่า ซารายมีความเชื่อในพระเจ้า มากพอที่จะ ทำให้ชีวิตของท่านนั้นเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าเพราะเหตุแม้ว่าท่านรู้ดีว่าแม้ว่าซารายจะรู้ดีว่าตัวเองเป็นหมัน แต่ก็ไว้วางใจพระเจ้า ความเชื่อพี่น้องครับ ในเฮบรายบทที่11ข้อ1ก็บอกว่าอะไร ความเชื่อ คือ ความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้11อ่านอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับฝ่ายความเชื่อนั้นคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกอย่างแน่นอน ว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง ด้วยว่าโดยความเชื่อผู้เฒ่าผู้แก่ได้มีคำพยากล่าวถึงตัวเขาเอง โดยความเชื่อ นั้นเราจึงรู้เข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างโลกทั้งปวงด้วยคำตรัสของพระองค์จนถึงสิ่งสารพัดที่ปรากฏขึ้นนั้นไม่ได้บังเกิดขึ้นจากสิ่งที่เห็นได้นั้น ซารายเป็นคนอย่างนั้น มีความเชื่อ แม้ว่าสิ่งที่เกินความเข้าใจของเขา ติดตามพระเจ้าติดตามสามีอย่างสัตย์ซื่อ เมื่อพระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่าพงศ์พันธุ์ของท่านจะมีมากมาย พี่น้องครับ ซารายนั้นก็เป็นคนที่ สัตย์ซื่อกับพระเจ้ามากพอที่จะมีชีวิตท่ามกลาง ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ ท่านเดินทางระหว่างเดินทางนั้นไปกับสามีของท่านคืออับราฮัมนั้น ความยากลำบากเกิดขึ้นและความหวังใจที่เขาอยากจะมีบุตร ก็มาก ถึงแม้เขาจะรู้ว่าเขาเป็นหมันใช่ไหม ซารายน่าจะรู้ว่าเขาเป็นหมัน แต่เขาก็อยากมีบุตร แน่แล้วเมื่อเขาคิดอย่างนั้นพี่น้องครับเขาก็คิดแทนพระเจ้าทีเดียวในเฮบรายในเจเนซิสบทที่11ข้อ30เจเนซิสบทที่11โทษทีพี่น้องครับบทที่16 16 ข้อ1เป็นต้นไปบอกว่าฝ่ายซารายภรรยาของอับราฮัมนั้นไม่มีบุตรด้วยกันนางมีสาวใช้ชาติอายุคบโตคนหนึ่งชื่อฮาคาร นางซารายจึงพูดกับอับราฮัมว่านี่แน่ พระเยโฮวาทรง บันดาลไม่ให้ฉันมีบุตรขอจงเข้าไปหาสาวใช้ของฉันเถิด บางทีฉันจะได้บุตรโดยนางนั้น อับราฮัมก็เชื่อฟังนางซาราย พี่น้องครับนี่คือเหตุหนึ่งที่ ซารายนั้นเมื่อไม่มีบุตรเขาก็คิดแทน สิ่งที่พระเจ้าสัญญาเอาไว้ พระเจ้าบอกว่า อับราฮัมเจ้าจะมีบุตร พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมาย แต่ซารายไม่เข้าใจในเนื้อหานั้น ก็คิดว่าบุตรคงไม่เกิดจากเขาแต่อาจจะเกิดจาก สาวใช้ของเขา ก็เลยมอบสาวใช้ให้อับราฮัมอับราฮัม ก็ไปมีบุตรกับสาวใช้นั้น สุดท้ายพี่น้องครับเขาบ่นกับอับราฮัมด้วยซ้ำ อ่านต่อไปจะเห็นว่าเมื่อ สาวใช้นั้นมีบุตรแล้ว ข้อ5บอกว่านางซารายจึงบ่นต่ออับราฮัมว่าจงให้ความทุกข์ของฉันตกอยู่กับท่านเถิด ฉันให้สาวใช้ซึ่งอยู่ในอกของ ที่อกของท่าน และเมื่อหญิงนั้นรู้ตัวว่ามีครรภ์แล้วก็มีใจดูถูกฉันพระเยโฮวาทรงพิพากความของฉันกับท่านเถิด พี่น้องนี่คือเหตุเกิดขึ้นความ จะบอกว่านี่คือความผิดของเขาของซารายที่เกิดขึ้น ในพระคำของเจ้าที่บันทึกเอาไว้ ซารายคิดแทนพระเจ้าแถมบ่นกับพระเจ้าบ่นกับสามี พี่น้องรู้ไหมว่าเมื่อเขาบ่นกับสามีเสมือนว่าเขาบ่นกับพระเจ้าของเขา เขาไม่มีความไว้วางใจแท้จริงเขาเชื่อในพระเจ้าด้วยซ้ำเขาติดตามพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อมีความเชื่อมีความไว้วางใจพระเจ้ามากพอที่จะ เชื่อว่าพระเจ้าจะบันดาลให้เขามีทุกสิ่งตามที่พระเจ้าสัญญาไว้ แต่ บุตรที่เกิดจากเขา เขากลับไม่มั่นใจในคำสัญญานั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ ซารายก็คิดแทนพระเจ้าอย่างดี นะครับมอบสาวใช้ให้กับอับราฮัมเพื่อจะมีบุตรได้อุ้ม พี่น้องครับพระเจ้าบอกว่าบุตรจะเกิดจากบั้นเอวของอับราฮัมกับซาราย นั้น และเมื่อเลื่อยไปถึงบทที่20บทที่18บทที่18ข้อ9บอกว่าท่าน เมื่อพระเจ้ากลับมาหาอับราฮัมอีกครั้งหนึ่งท่านจึง ถามอับราฮัมว่าซารายภรรยาของเจ้าอยู่ที่ไหนอับราฮัมทูลว่าอยู่ในทัพอาศัย ท่านจึงว่าเราจะกลับมาหาเจ้าตามกาลอายุแห่งชีวิตนี่แหละนางซารายภรรยาของเจ้าจะมีบุตรชาย พี่น้องครับบทนี้เป็นบทที่สวยงามที่พระเจ้ารักษาคำสัญญาของพระองค์ มาหาอับราฮัมอีกครั้งและบอกว่า ในฤดูกาลแห่งชีวิตนั้น อับราฮัมจะมีบุตรกับซาราย และบุตรชายด้วย ที่จะมีพงศ์พันธุ์สืบทอดออกไปพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ต้นเรื่องไอ้ต้นเหตุ แห่งความเชื่อที่อับราฮัมได้มีต่อพระเจ้าของเขา และซารายก็น่าจะมีแต่เขาก็ได้คิดแทนพระเจ้าแล้ว ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นความยุ่งยากก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเขา เมื่อสาวใช้มีลูก อับราฮัมก็ต้องให้ความรักกับลูกของสาวใช้และสาวใช้นั้นถูกไหมฮะ นั่นคือเหตุความยุ่งยาก ในพระคำของเจ้าบอกว่าเมื่อคนไหนก็ตามที่มีสามีหรือภรรยา ความยุ่งยากจะเกิดขึ้นในชีวิตของเขา มากมาย แต่เพราะเหตุเราพร้อมที่จะรับสิ่งเหล่านั้นพี่น้องครับเราจึงมีสามีและภรรยามีครอบครัวที่ดี และความยุ่งยากที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นพระพรของพระเจ้าด้วยซ้ำนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้น ประเด็นที่สองคือว่าสิ่งใด ยากเหลือกำลังพระเยโฮวามีหรือ ในเยเนซิสบทที่18ข้อ14ไม่มีครับพี่น้อง ซารายเป็นหมันเรารู้ดี และซารายก็ทราบแต่พระเจ้าบอกว่าซารายจะมีบุตรชาย และเมื่อถึงเวลาแห่งชีวิตนั้นเมื่อพระเจ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนไหนครับพี่น้องตอนอับราฮัมแก่แล้วซารายก็แก่แล้วอายุ90ปี พระเจ้าว่านางจะมีบุตร สุดท้ายด้วยความที่ความคิดของเขา คิดฝ่ายเนื้อหนังพี่น้องครับอายุ สุภาพสตรีหรือผู้หญิงนั้นที่มีอายุ90ปีมีบุตรไหม ฤดูปกติของผู้หญิงน่าจะหมดแล้วเนาะ ไม่เหลือกำลังพระเจ้าครับที่จะทำได้ในสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าให้เกิดขึ้น พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้อย่างชัดเจนเมื่อ ในบทที่21เยเนซิสบทที่21ข้อ1พระยาได้เสด็จไปเยี่ยมเยียนนางซารายตามคำตรัส พระองค์ทรงกระทำให้เป็นไปตามคำ ที่พระองค์ตรัสไว้แล้วนางซารายก็มีครรภ์คลอดบุตรชายกับอับราฮัมผู้มีอายุมากตามการกำหนดที่พระเจ้าได้ตรัสไว้แก่อับราฮัมนั้นอับราฮัมก็เรียกชื่อบุตรชายของตนที่เกิดแก่นางซารายนั้นว่ายิสฮาก พี่น้องครับยิสฮากเกิดขึ้นเพราะเหตุ พระเจ้าพอพระทัยชีวิตของอับราฮัม และซารายแม้ว่าซารายนั้นจะ คิดแทนพระเจ้าเรียบร้อยแล้วแต่พระองค์ก็ยังถือว่าซารายนั้นเป็นผู้ที่ชอบธรรม เพราะเห็นแก่อับราฮัม สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อ พระเจ้ามาตรัสกับอับราฮัมก่อนหน้านั้นบอกว่า นางซารายนี้จะมีบุตรนะในขณะที่เขาแก่แล้วซารายก็หัวเราะ ความหมายยิสฮากคือคำว่าหัวเราะ มันเป็นเหตุให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เหลือความเข้าใจของ นางซารายและมนุษย์ทั่วไป เราเองก็เหมือนกันใช่ไหม อายุมากไม่มีทางที่จะมีบุตรได้ แต่พี่น้องครับให้รู้ว่าไม่มีสิ่งใดเหลือกำลังของพระเจ้า ที่จะทำได้ พระเจ้าเราเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้มีฤทธิ์อำนาจผู้มีฤทธานุภาพทั้งสิ้นในโลก สามารถทำได้ แม้มนุษย์จะ มีสติปัญญาที่มากพอแต่ไม่สามารถคิด ขนาดว่าอายุของคนขนาดนั้นจะมีบุตรได้แต่ สามารถเป็นไปได้ ในชีวิตของซารายนั้นก็เป็นชีวิตที่ ได้รับพระพร และเขามีบุคลิกของภรรยาที่ดี ที่เชื่อฟังสามีแม้ว่า พระเจ้าบอกว่าออกไปจากพงพันธุ์ของปู่ย่าตายายของเจ้าไปตาม ตำบลที่เราจะชี้ให้เจ้าไป พี่น้องครับซารายไม่เคยบ่นสักคำในเรื่องนี้แต่มาบ่นเรื่องที่ เอาสาวใช้ ให้เป็นภรรยาหรืออนุภรรยาอับราฮัมนั้น ความบ่นไอการผิดนั้นคือบ่นต่ออับราฮัมแล้วก็บ่นต่อพระเจ้าด้วย เหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำดีอยู่แล้วก็คือว่าเขาเชื่อฟังสามีของเขา อย่างดี ตามบุคลิกที่หญิงคริสเตียนควรจะมีหรือภรรยาทั่วๆไปน่าจะมี ก็คือว่าเชื่อฟังสามีเหมือนดังเชื่อฟังองค์ผู้เป็นเจ้า ในเอเฟโซบทที่5ข้อ21เอเฟโซบทที่5ข้อ21นี่คือบุคลิกของภรรยาที่ดี เอเฟโซบทที่5ข้อ21บอกว่า ฝ่ายภรรยานั้นจงยอมฟังสามีของตนเหมือนยอมฟังองค์ผู้เป็นเจ้าเพราะว่าสามีนั้นเป็นศีรษะของภรรยาเหมือนพระคริสต์เป็นศีรษะของคริสตจักรโดยที่พระองค์เป็นผู้ทรงช่วยคริสตจักรคือร่างกายของพระองค์ให้รอด พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าซารายนั้นเป็นผู้ที่เชื่อฟังสามีของเขา แม้ว่า ในบางครั้งบางเวลาเขาจะ บ่นก็ตาม แต่สิ่งสำคัญเขาเชื่อฟังสามีของเขา สามีไปไหนเขาไปด้วย และอย่างยิ่งพี่น้องครับ มันน่า ประทับใจชีวิตของนายซารายเพราะอะไรเพราะว่า เมื่อพระเจ้าลองใจอับราฮัมให้ถวายบุตรของเขา ต่อพระเจ้า พี่น้องครับเชื่อไหมว่าซารายไม่เคยบ่นแม้แต่ครั้งเดียว พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกเรื่องราวนี้ไว้แต่พี่น้องครับให้รู้ว่าซารายไม่บ่นเลย อับราฮัมต้องบอกซารายถูกไหมว่าพระเจ้าขอผลแรกแห่งชีวิต คือยิสฮากนั้น ถวายเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าเสีย อับราฮัมจัดทุกสิ่งทุกอย่างไว้และบอกภรรยาเรียบร้อยว่าจะไปที่ภูเขาของพระเจ้าและถวายบุตรเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้านั้น ซารายไม่เคยบ่นเลย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจในชีวิตของท่านเพราะว่า ท่านก็เชื่อพระเจ้ามากพอที่จะมีชีวิต ตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้ และ สุดท้ายเขาก็ไปถวาย อย่างที่น้องแวนได้นำบทเรียนไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ชีวิตของอับราฮัมก็มีอิทธิพลเหนือชีวิตของซารายเหมือนกันภรรยาของเขา ฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้อง เรียนรู้บทเรียนก็คือว่า ไม่มีสิ่งใดเหลือกำลังที่พระเจ้าจะทำได้ และ โดยความเชื่อนั้นทำให้เราเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เพราะถ้าขาดจากความเชื่อหรือปราศจากความเชื่อนั้น ไม่มีสิ่งที่จะเป็นพอพระทัย ไม่มีสิ่งที่เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าเลย ถ้าไม่มีความเชื่อ ฉะนั้นพี่น้องครับให้เรารู้ว่าชีวิตของซารายก็ดีชีวิตของบรรพบุรุษของเราก็ดีนั้น สุดท้าย พระเจ้าอวยพรซาราย ในเยเนซิสบทที่17ข้อ16บอกว่า ซารายนั้นเป็นมารดาของชนประเทศต่างๆชีวิตของนางน่ายกย่อง เพราะนางไม่เคยที่จะ ไม่เชื่อพระเจ้าเลย แต่ถูกต้องแม้บางครั้งจะมีบ่นบ้าง จะมีคิดแทนพระเจ้าบ้าง แต่ชีวิตของท่านสัตย์ซื่อกับพระเจ้า และเชื่อพระเจ้ามากและความเชื่อของท่านเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า ชีวิตของเราล่ะพี่น้องครับ ในวันนี้ผมอยากให้ชีวิตของน้องเป็นของพี่น้องทุกคนเป็นชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย และให้พี่น้องทราบว่าไม่มีสิ่งใดเหลือกำลังของพระเจ้าที่จะทำได้ในชีวิตของเราเอง เพราะเหตุถ้าเราเชื่อพระเจ้าพี่น้องครับ ความเชื่อทำให้ชีวิตของเรา เป็นที่พอพระทัยพระองค์ และความเชื่อทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นที่ให้พระองค์ได้รับเกียรติยศสูงสุด อยากให้พี่น้อง ใคร่ครวญในชีวิตของ คนต่างๆในพระคัมภีร์ เป็นที่หนุนน้ำใจเราทั้งหลายอย่างดีเพราะเหตุชีวิตของคนเหล่านั้น เป็นบทเรียนแก่เราทั้งหลายด้วยเหมือนกัน ซารายเป็นคนหนึ่งที่ พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ว่าท่านจบชีวิตของท่านเมื่อตอนอายุ127ปี หลังจากมีอิสอัคเสร็จแล้ว พี่น้องครับในหนังสือเยเนซิสบทที่23 เจเนซิสบทที่23ฝ่ายนางซารามีอายุยืนได้อยู่ได้127ปีอายุของนางเท่านี้ พี่น้องครับชีวิตของนางเป็นชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย และ พระพรของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของนางและพงศ์พันธุ์ ของเธอ และอย่างนั้นพี่น้องครับพระเจ้าอวยพร ชีวิตของอับราฮัมและนางซารายอย่างดี พงศ์พันธุ์ของท่านมากมาย ความเชื่อที่เกิดขึ้นผ่านชีวิตของท่าน และเราทั้งหลายจะน่าจะเรียนแบบดีในชีวิตของซารายและอับราฮัมเหมือนกัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ
เราได้อธิษฐานด้วยกันครับ สรรเสริญข้าแต่พระบิดาผู้เป็นพระเจ้าของพวกเราทั้งหลายทุกคน เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับ วันนี้ที่เป็นวันบริสุทธิ์ ของพระองค์ ที่ได้ทรงตั้งไว้ เพื่อพวกเราทั้งหลาย จะได้ระลึกถึงพระองค์ ระลึกถึงการนมัสการระลึกถึงความสัมพันธ์ ที่มีต่อพระองค์ที่มีต่อพี่น้อง ขอบคุณพระองค์สำหรับ ความรักและสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ ที่มีต่อพวกเราทั้งหลาย ให้เราทั้งหลายทุกคน ได้ ตระหนักดีว่าพวกเราทั้งหลายได้อยู่ภายใต้ การปกครองการดูแลของพระองค์ ให้เราเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระองค์ ที่มี ต่อพวกเราทั้งหลายทุกคน เหมือนกับ เราทั้งหลายทุกคนนี้เป็นลูกของพระองค์ที่ ไว้วางใจในพระองค์ให้เราฝึกฝน อันนี้ เป็นอย่างดี เพื่อเราทั้งหลายจะเป็น ตัวอย่างที่ดีแก่คน อื่นๆได้ และประกาศ พระคำของพระเจ้าได้ เราทั้งหลายจึงขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนและพระคำของพระองค์ทั้ง วัน นี้ ที่เราได้รับฟังจากผู้รับใช้ของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับบทเรียนคุณไชยยศนะครับเรื่อง นาง ซารานะครับ ก็แนะนำให้เรารู้จัก นางซาราก็เป็นบุคคลที่เชื่อฟัง พระเจ้า เป็นบุคคลที่มีภรรยาที่ดี นะครับที่เชื่อฟังสามีโดยไม่บ่น นะครับก็หาภรรยาเช่นนี้ยากเหมือนกันนะส่วนใหญ่ภรรยาก็จะบ่นใช้น้ำเสียงนะครับจัดการกับสามี นะครับ กดดันเขากดดันนะครับแต่ภรรยาเนี่ย นางซาราเนี่ยรู้สึกว่า จะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ก็เป็นบทเรียนที่ดีนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ วันนี้ที่ท่านได้นำมา มีข่าวประกาศให้พี่น้องได้ทราบมี แขกมาร่วมประชุมกับเราเคยมาร่วมประชุมกับเราไหมครับ ยังไม่เคยมาใช่ไหมครับยังไม่เคยมานะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรบ้างครับผม จินดารัตน์นะครับอยู่แถวนี้นะครับผม อ๋อครับครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีนะครับผมนะครับหลังจากนั้นนะยินดีต้อนรับด้วยนะครับผมเรามีประชุมนมัสการพระเจ้า ทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ 9:30 น.เป็นต้นไป นะครับ แล้วก็มีการ ประชุม2รอบช่วงเย็นก็ 5 โมงเย็น นะครับจนถึง 6 โมงเย็น นะครับส่วนกิจกรรมเราก็มี ช่วงบ่าย 2 โมง นะครับเราจะมีการฝึกร้องเพลง นะครับเพื่อจะให้พี่น้องได้ ร้องเพลง ดีขึ้น ครับ ส่วนวันเสาร์นะครับเรามีกิจกรรมทุกวันเสาร์นะครับ เวลา 10:30 น.เราจะเรียนพระคัมภีร์ นะครับในหนังสือ1โครินธ์ นะครับ 10:30 น.โดยคุณอาทิตย์ซึ่งเป็นนักเทศน์ผู้รับใช้ของเราจะเป็นผู้ที่นำพระคำของพระองค์ นะครับตอนนี้เราก็เรียนมาถึง1โครินธ์บทที่4แล้วนะครับส่วนในวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงเราก็มีบทเรียนพิเศษ นะครับเรียนพระคัมภีร์เหมือนกัน นะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีการรับประทานอาหารด้วยกัน นะครับก็เป็นอย่างนี้ ทุกๆเสาร์